เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ อืม
สวัสดีครับมงคลฟิชชิ่งสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริปตกปลากรายอีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็เกือบเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ <laughs> ตั้งใจไว้ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ปลากรายนะครับก็คงไปหาตกปลาอื่นก่อนแล้วครับช่วงนี้เพราะว่าช่วงหลังๆนี่ปลากรายตกยากมากนะครับเนื่องจากหมายที่เคยตกได้นะครับก็มีการลงข่ายกันบ่อยนะครับ ปลาก็ค่อนข้างระแวงปลาตัวสุดท้ายที่ได้ก็เป็นต้นเดือนกันยานั่นแหละครับคือตัวนี้นะครับ
โอ้ โอ้โห กูก็ตีปลายางตั้งนาน
ก็วันนี้ก็พอมีเวลาครับเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับก็เลยออกมาตกปลานะครับ สำหรับหมายที่มาตกนะครับก็เรียกว่าหนองสองห้องนะครับอยู่ที่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับก็ไปตกส่วนใหญ่ก็ตกใกล้ๆแถวๆบ้านอย่างนี้แหละครับ โดยจุดแรกที่จะลงนะครับก็จะเป็น จากที่ถนนลงมาเลยนะครับก็จะเป็นจุด วงกลมสีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะลองลงตรงนี้ก่อนนะครับนี่ก็เริ่มประมาณเที่ยง ครึ่งนะครับเกือบบ่ายโมงแล้ว นะครับก็วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับคลื่นลมค่อนข้างแรงอันนี้ผมก็ เช็คดูนะครับเป็นแอปช่วยในการตกปลานะครับถ้าตัวเลขเยอะๆอย่างเงี้ย มักจะมีโอกาสนะครับ คือมันจะช่วยพยากรณ์ได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลก็แล้วกันนะครับเพราะว่า บางทีก็ตัวเลขไม่สูงมากมันก็ยังพอได้ตัวนะครับแต่ว่าโดยมากนะครับถ้าตัวเลขสูงๆอย่างนี้ถือว่าเรามีโอกาสนะครับ ความที่เหยื่อเหยื่อแรกที่จะลองครับก็จะเป็นกระดี่ นี้เพราะว่า น้ำลมค่อนข้างแรงนะครับ มองปลาค่อนข้างยากครับก็เลยเอากระดี่ลอง ตีสุ่มๆดูนะครับ ก็มัน การใช้กระดี่นะครับก็ นะครับให้เราเกี่ยวรูหลังนะครับ โดยมากนะครับเพราะว่ารูข้างหลังนี้ action มันจะออกดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะลากช้าๆก็ตามนะครับ ซึ่งปลากรายเนี่ยเราต้อง ลากช้าๆอยู่แล้วนะครับ อาจจะยกยกลอยๆประมาณนั้นนะครับหรือปล่อยจมลากก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ปัญหาของวันนี้นะครับก็คือลมมันมาทางนี้นะครับมันพัดเอา พวกสวะอุปสรรคต่างๆนะครับ ตีเกาะทุกไม้เลยครับ ก็เลย ไม่ได้การนะครับก็ตีอยู่ตรงนี้ประมาณ หลายไม้อยู่นะครับก็ เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปที่ไม้อื่นแทนนะครับ ไปไปที่จุดอื่นแทนนะครับ นั้นผมก็ได้ย้ายหมายมานะครับเป็นจุดใกล้ๆกับลงจุดแรกนะครับตรงนี้ก็จะถัดเข้ามาข้างใน นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ปกติมันจะมีปลาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับจากที่เคยมาตกบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นจุด นี้นะครับที่วงกลมวงไว้นะครับ ตอนนี้ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อปลายางนะครับปลายางมีใบสปริงนะครับ เอาที่สังเกตครับวันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นเลยครับจุดนี้ขึ้นไกลมากเลยครับก็ ตีไปนะครับก็ไม่ค่อยมี ปฏิกิริยาใดๆนะครับ ตีไป ก็ปลามันไม่ค่อยขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ลากมาก็มีปลาขึ้นอยู่ตัวนึงนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ขึ้นอยู่ไกลๆนะครับ กรณีปลาขึ้นแบบนี้นะเราตี ไม่ทันอย่างนี้นะครับบางทีเราก็ลองเสี่ยงดวงดูได้นะครับ ตีให้เลยไปหน่อยปล่อยให้จมนะครับจมถึงพื้นแล้วก็ค่อยๆลากนะครับ ให้ที่มันผ่านจุดที่มันขึ้นนะครับ ถ้าโชคดีบางทีมันก็กัดเหมือนกันนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ โชคไม่ดีนะครับปลาไม่กัดนะครับ ก็ย้าย นั่งเฝ้าปลาอยู่สักพักนะครับ ก็ มีขึ้นมาตัวหนึ่งขึ้นสวยๆเลยตอนนี้ ใครเห็นก็ว่าตายนะครับ ไปดูนะครับ เนี่ยครับขึ้นเนียนมากครับ ก็ตีได้ไวดีครับตีเกือบ ตีได้ทันอยู่ น่าแต่ว่าก็ไม่ได้ตัวนะครับตอนนี้ จากนั้นก็ตีตื้อไปอีก สามสี่ ไม้นะครับ ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ ปลากรายนะครับเป็นปลาที่เราตื้อได้นิดหน่อยนะครับถ้า ตีไปสัก สามสี่ไม้แล้วมันไม่กัดนี่ ก็ไปหาตีตัวอื่นดีกว่านะครับไปเฝ้าตัวอื่นครับไม่งั้นเสียเวลาเปล่าครับมันไม่ค่อยกัดนะครับ ยิ่งเราตีย้ำๆย้ำๆมันยิ่งระแวงนะครับ มันเป็นปลาที่ค่อนข้างฉลาดทีเดียวนะครับ จากนั้นผมก็ได้ย้ายหมายนะครับย้ายจุดเข้าไปตรงบริเวณที่เป็นเกาะกลางนะครับ ตรงนี้ก็ คือการตกปลากรายส่วนหนึ่งนะครับเราก็ต้องรู้จักจุดที่ปลาขึ้นนะครับ อาจจะด้วยการที่เรามาตกบ่อยๆหรือเรา จดจำไว้นะครับซึ่งจุดที่เราเข้ามานะครับก็จะเป็น บริเวณนี้นะครับ แต่ว่า ในวันนี้รู้สึกเฝ้าอยู่นานเลยนะครับประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีก็ไม่มีปลาขึ้นเลยนะครับ ก็แกว่งเหยื่อไปมาอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ตัดสินใจเปลี่ยนจุดดีกว่านะครับจุดนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมย้ายเข้ามา ข้างในอีกนะครับ จุดนี้ ก็เป็นจุดที่เข้ามาข้างในสุดของ ตัวหนองน้ำเลยนะครับ จุดนี้ก็ตามวงกลมนะครับเป็นจุดที่อยู่ลึกเข้ามาข้างในนะครับ จุดนี้ผมเห็นปลาขึ้นค่อนข้างเยอะมากนะครับไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะอาทิตย์ที่แล้วนะครับบริเวณท่อที่เราเห็นตรงนั้นนะครับ น้ำจากลำห้วยมันล้นไหลเข้ามานะครับ อยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับตอนนี้น้ำก็ลดลงก็ ไม่ไม่ไหลแล้วนะครับตอนนี้ไม่ไหลแล้วก็ปลาไม่แน่ใจปลามัน รวมกันตรงนี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ ตัดสินใจตีสุ่มไปนะครับเพราะปลามันขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เห็นตรงไหนขึ้นก็ตีตีไปนะครับตีสุ่มๆไป ลองไปหลายเหยื่อนะครับก็ยังไม่มี เอ่อไม่มีปฏิกิริยานะครับจนได้ไปลองเหยื่อนะครับที่เบิกมาใหม่นะครับ เป็นเหยื่อที่ คิดว่า ยังไม่เคยใช้นะครับผมยังไม่เคยลองก็เอามาลองดูนะครับ ปรากฏว่านะครับ
กินเลย
ได้ผลเลยนะครับ
โอ้กินด้วย
ตัวนี้
โอ้โห นึกว่าไม่อยู่ตกปุ๊บกินเลย อืม ลงคอแน่เลย โอ้ย มีไหม อย่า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  โอ้ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ อุ้ย
สำหรับเหยื่อตัวนี้ก็คือเหยื่อปลายาง วี แบด นะครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าไงผม
ปลายางวีแบท
จะ
อืม
ติดไว้ในตะกร้าแล้วกันนะครับ
ตีง่ายครับตอนนี้ตีง่ายตีง่ายจริง
ตัวนี้จะเป็น
ดูตัวใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับเป็นปลายางไซส์ใหญ่สุดนะครับ ก็ประสบปัญหานะครับ ตอนนี้หาครีมไม่เจอนะครับ ไม่รู้เอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับ ครีมนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ นักตกปลาเราจะรู้ดีนะครับว่าเป็นอุปกรณ์ที่หายบ่อยมาก
โอ้
ถ้าเราไม่มี สาย
ครีมไปไหนวะ
เกี่ยวนะครับ นี่ก็หาไม่เจอนะครับ
โอ้
สำหรับ ก็เหลือเป็น <laughs> ก็ได้เป็นครีมเหลือแต่ครีมเลยปลาจะไปแล้วตอนนี้
โอ้ย
ก็สำหรับ ปลาตัวนี้นะครับ จะถือว่าเป็นโชคดีก็ได้นะครับ ตีไป ตกปุ๊บ
เอาเรียบร้อย
สายโรยลงไป รู้สึกได้เลยว่ามีแรง้สั่นสะเทือนนะครับ
โอ ย
ยังไม่ได้กอเลยนะครับ
น่าจะสองโลกว่านะครับตัวนี้
รู้สึกสะเทือนมือก็เลยวัดสวนเนี่ยก็ได้เลยนะครับ น่าจะเป็นการตีแล้วมัน ตกจุดที่มันอยู่พอดีนะครับ
นี่คือเหยื่อนะครับ
ก็มันก็กัดเลยนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีไม้หนึ่งนะครับที่
ง่าย ใช้ง่าย
ผมตีไปก่อนนะครับ มันก็มีอาการลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้วัด นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้น่าจะไซส์ประมาณสองโล ประมาณสองโลกว่า ก็
ไป
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ไปแล้ว สวยงาม ครีมไปไหนเนี่ยครีม
จากนั้นก็ ทำการบันทึกสถิตินะครับในแอป ตัวเดิมแอป Angler นะครับ ตัวนี้มันจะ
ก็ บอกแล้วครับถ้าตัวเลข
บันทึกสถิติได้นะครับ
เยอะๆแบบนี้มีโอกาสครับ โอเคเดี๋ยวขอบันทึกสถิติก่อนนะฮะ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการใช้ปลายางที่มีเบ็ดห้อยท้ายอย่างนี้นะครับ ก็เราก็จะเกี่ยวท้องไว้ เกี่ยวเบ็ดไว้ใต้ท้องนี้ครับ เพื่อที่จะ ลดโอกาสในการ เกาะสวะนะครับ ประมาณนี้ โอ้ตัวตะกี้ก็คือตีไปมันรู้เลยนะครับว่ามันกัดนะมันโรยลงไปมันกัดจังหวะโรยเลยนะครับก็ทีแรกนึกว่าไม่โดนก็เลยลองวัดดูครับก็ได้เลย โอเคนะครับก็จะเป็นติดเบ็ดสามทางนะครับ
หลังจากนั้นผมก็ ตีอยู่สักพักนะครับ ก็ ใกล้เวลาที่จะกลับแล้วนะครับ พอดีมีธุระต่อนะครับ มีเวลาตกถึงบ่ายสามนะครับ ออกมาก็ประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆนะครับในการตกปลากรายวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังตกปลากรายนะครับ ตามหาปลากรายตัวแรกอยู่นะครับ อันนี้ เราต้องยอมรับก่อนนะครับ ว่าการตกปลากรายนี้มันค่อนข้าง ตกลำบากตกยากนะครับ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมของมันนะครับ ต้องใช้เหยื่อที่ถูกต้อง และบางทีเราก็ต้องอาศัยดวงด้วยนะครับ มีความพยายามนะครับ อย่าละความพยายามนะครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเทพีแห่งโชคชะตา ก็อาจจะเข้าข้างเราในสักวันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนในการตามล่าหาปลากรายตัวแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ สวัสดีครับ